วันจันทร์วันนี้ก็มีเรื่องราวใหญ่โตมาตั้งแต่วันอาทิตย์ สืบเนื่องมาตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ คือออกจากโรงพยาบาลตำรวจ แล้วก็เข้าบ้านจันทร์สองล่า แล้วก็ออกมานั่งตากแดดนะตากแดดเสร็จแล้วก็กลับเข้าบ้าน เช้านี้ออกจากบ้านจันทร์สองล่าค่ะ
ครับ
ทักษิณออกจากจันทร์สองล่าไปที่อัยการสูงสุด อันเนื่องจากคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ซึ่งเป็นการปากพล่อยทำความผิดจากการให้สัมภาษณ์ไว้ที่ต่างประเทศเมื่อหลายปีก่อนนะคะ บรรยากาศที่บ้านจันทร์สองล่านะคะ รายงานตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาเป็นต้นมานี้นักข่าวตรึงกำลังกันแน่นเลย บ้านพักของนายทักษิณชินวัตรซึ่งใช้เป็นที่เป็นที่จองจำนอกเรือนจำเป็นที่ต้องขังคุมขังนอกเรือนจำแต่ปรากฏว่าลูกหลานไปหมดเลย เมียก็ไปทุกคนไปหมดเลย คือหลักการที่คุมขังนอกเรือนจำเนี่ยเขาจะต้องคือมันเป็นคือเป็นที่เรือนจำคือคนอื่นจะเข้าไม่ได้ มันต้องมีเจ้าหน้าที่คุมคุมประพฤติ คือถ้าสมัยก่อนเป็นผัวเมียกันน่ะเมียคุมประพฤติเผือผัวได้ แต่ตอนนี้เป็นนักโทษ
เออ
ซึ่งยังคงต้องโทษอยู
แต่ย้ายจากเรือนจำมาอยู่ในที่ที่
่ ต้องโทษอยู่
อ่า
เข้าใจไหมเออไม่ใช่ไม่ใช่จะไปแบบว่าไปติดป้ายไวนิลหรือจะไปเอาป้าย
ที่พักใหม่ใช่ไหมอ่า
ป้ายไวนิลโบกกันอยู่ในบ้าน
Welcome back อืม อืม
ลูกหลานตาเตอไปเยอะลูกไปหมดเลยมันไม่ได้ถ้าทำอย่างนี้ได้อีกคนอีกอย่างอีกหน่อยคนอื่นทุกคนทำได้หมด
ครับ อ่า
เออ
พ่อค้ายาเสพติด
ทำได้หมด
นะได้รับการกลับมาที่บ้านสมุนกลับมาหมดไหมเออ
ต่อไปนี้ทุกคนทำได้หมดแล้ว โกงบ้านกินเมืองกลับมาได้หมดทำได้หมด
ครับ
โกงบ้านกินเมืองได้ โกงภาษีประชาชนได้ เอาเปรียบคนอื่นได้เอ่อ conflict interest ได้ เพราะว่าระบบหรือกระบวนการยุติธรรมมันโดนกระทืบพังเละไปหมดแล้ว
ครับอืม
ไม่มีแล้ว มันโดนกระทืบพังเละไม่มีชิ้นดีเลย เหมือนเอาแก้ววางไว้แล้วเอาตีนกระทืบแบบปัง
ครับ
จบ ไม่มีแล้ว อีกหน่อยนะเธอเดินไปนะจะไปตบกระบาลใครก็ได้ เอาเงินจ่ายไป ทุกอย่างซื้อได้ด้วยเงิน คุณมีอำนาจรัฐ คุณมีอำนาจเงิน
ครับ
คุณมีแค่สองอย่าง แล้วคุณไปซื้อความเป็นคน
อืม
ไม่ว่าคนคนนั้นจะใส่เครื่องแบบอะไรก็ตาม
ก็บอกว่ามันเป็นตามกติกาไงคุณอัญชลี
กติกาอะไรเล่า
มันมีข้อบังคับมันมีข้อกำหนดมีกฎกระทรวงมีอะไรต่างๆออกมารองรับหมดแล้ว
เออเหมือนกับหมวมันไป วันนี้นะคะที่บ้านจันทร์สองล่าหลังจากพักโทษมาได้หนึ่งวันนะคะสื่อมวลชนนี่เกาะติดกันเต็มพื้นที่เลยท่านผู้ชม
อ่ะ
มีสายตรวจสนบางพลัดเวียนมาตรวจตาในพื้นที่ แกก็บอกว่าทำตามปกติก็ไม่ต้องพูดหรอก
เห็นไหม
คือไม่ต้องหรอกไม่ต้องบอกโอ๊ยเรามาตามปกติ
ทำตามขั้นตอน
ไม่ต้อง
เดินเข้ามารับโทษแล้ว
เองมาเวียนเป็นพิเศษ เองมาเขียนกล่องแดงเป็นพิเศษ ก่อนหน้านี้เองก็ไม่ค่อยได้มาเวียน ก่อนหน้านี้ไม่ไม่ได้มาจดกล่องแดง
อ๋อตำรวจใช่ไหมตำรวจ
คราวนี้ก็มาเยอะไง
บางพลัดอืมครับ
ให้เขาได้เห็นหน้าบ้างเขาจะได้เออมีติ๊บแท็บซะหน่อยนึง เช้าวันนี้มีรายงานว่าครอบครัวชินวัตรจะนิมนต์พระสงฆ์เข้าไปในบ้าน เพื่อให้นายทักษิณได้ใส่บาตรค่ะ หลังจากได้การพักโทษ แต่ยังไม่พบว่ามีสิ่งเกิดขึ้น เกิดไม่ได้คุณหญิงพจมาน ตอนนี้ยังโทษอยู่
เออ
อีกหกเดือน
ตกลงทำอะไร
จะเดินจะไปใส่บาตรอะไรก็
ทำบุญก็ได้ปาร์ตี้ก็ได้
อย่างนั้นหรือ
จัดงานเฉลิมฉลองอะไรก็ได้งั้นเหรอ
อย่างนั้นหรือ
เออ
มันไม่ได้
เขาให้แค่มาพักโทษเฉยๆครับ
คือ อภัยโทษเนี่ยมันหนึ่งปี ร้อยแปดสิบวันเนี่ยอ้างว่าอยู่โรงพยาบาลตำรวจมันเหลืออีกหกเดือนเข้าใจเปล่าหกเดือนคุณหญิง
อ่า อ่าก็ให้มาพัก
คุณหญิงหกเดือนเนี่ยคือ
อยู่ในที่ที่จำกัด
เออก็ไปสร้างกฎขึ้นมาแล้วไงว่าฉันอ่ะให้ไปจองจำนอกเรือนจำได้ไปต้องขังนอกเรือนจำได้เพราะฉันเจ็ดสิบปีฉันเปราะบาง
อ่า ครับ ฉันป่วย
ฉันป่วยหนักและฉันไม่มีพิษมีภัย
อ่า อืม
อ่าเขาก็ให้มาเขาก็ให้เอาสถานที่เนี่ยไปแจ้ง
ใช่
เพราะฉะนั้นนี่คือเรือนจำ
ที่ใดที่หนึ่ง ครับอืม
นี่คือเรือนจำ
อืม
ซึ่งคนที่ต้องมาทำต่อจากนี้ไปเนี่ยกรมราชทัณฑ์น่ะคลายออกมาเรียบร้อยปุ๊บคุมประพฤติจะต้องมาดูแลนี่คือเรือนจำไม่ใช่บ้านจันทร์สองล่าของคุณหญิง
อ้าว ถ้าอย่างนั้นมานั่งตรงขอบสระน้ำได้ไง ถ่ายรูปใครถ่าย
อยู่ในลูกสาวถ่าย
ลูกสาวถ่ายแล้วลูกสาวเข้าไปไปในบ้านในเรือนจำได้ไง
อยู่ในนั้นลูกสาวถ่ายลูกสาวบอกว่าเนี่ยพ่อออกมาตากแดด
ลูกสาวยอมรับเลยว่าอ่าออกมาตากแดดเพราะไม่ได้ตากแดดมานานแล้ว
ฉันก็นึกว่าฟาร์มจระเข้ไง <laughs> ขึ้นจากน้ำมาตากแดด
เออ
เออ
อ่าแล้วแล้ว
แล้วลูกสาวอีกคนบอกว่าเห็นพ่อนั่งนิ่งๆ
แล้วลูกสาว เดินเล่นได้เลยในบ้านหลังนี้
เห็นพ่อนั่งนิ่งๆหนูมีหมื่นล้านคำแต่คนไทยทั้งชาติอ่ะมีล้านล้านคำอีหนู อ่าทีนี้ก็ตอนเช้าแต่ก็ยังไม่ได้มีพระสงฆ์เข้าไปอ่ะนะคะ
อืม ครับ
แล้วก็มีรายงานว่าเมื่อตอน หกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีมีรถ Mercedes-Benz ชะลอและเปิดไฟเลี้ยวเข้าไปในบ้านพักแต่ประตูรั้วไม่เปิดทำให้รถคันนั้นขับเลยไปน่าจะไปใช้ประตูหลัง เจ็ดนาฬิกาสี่นาที Mercedes-Benz ของแพทองธารซึ่งเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเป็นบุตรสาวนายทักษิณเดินทางออกจากบ้านพักนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยนะคะสิบนาหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีคือรถเนี่ยก็พานายทักษิณเนี่ยออกมาแล้วก็ไปที่สำนักงานอัยการสูงสุดสำนักงานอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญาที่รัชดาเนี่ยนั่งรถเข็นมานะคะตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาทีมารายงานตัวเพื่อรับทราบคำสั่งในคดีที่โดนกล่าวหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะเดี๋ยวจะเห็นคุณทักษิณนั่งรถเข็นนะคะโดยนายปรีชาสุดสงวนอธิบดีอัยการสำนักงานคดีอาญานายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดอัยการพิเศษฝ่ายสำนักงานคดีอาญาแปด และก็ออกมาแถลงที่กลับไปที่พักคุณทักษิณนั่งรถเข็นแล้วเดี๋ยวฟรีซให้ดูสักหน่อยนึงเป็นขวัญตากลับไปอ่าเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเห็นมีปลอกคอนะแล้วจะเห็นตำรวจคนนี้ไหมอยู่เหมือนกับหนุ่ยเลย ตำรวจนะคนนี้ตำรวจอยู่เหมือนกับหนุ่ยเป็นลูกพี่หนุ่ยไงอยู่เหมือนกับหนุ่ยมาตั้งแต่สมัยนู้นไทยรักไทยเนี่ยสี่สามสี่สี่นู้นจนบัดเนี้ยอยู่กันจะมาบัดเนี้ยและคุณทักษิณนะเป็นคนป่วยที่มีปลอกคอผมดำขลับ
อืม อืม
ผมดำขลับ นะผิวพรรณกระจ่างสว่างไสวคุณทักษิณนั่งรถเข็นมาพร้อมกับแพทองธารลูกสาวหลังจากพักโทษได้หนึ่งวันเก้านาฬิกาทักษิณเดินทางออกจากสำนักงานอัยการสูงสุดลงลิฟต์จากฝั่งข้างตึกสำนักงานอัยการสูงสุดแล้วขึ้นรถออกไปสิบนาฬิกาทีมโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดบอกสื่อมวลชนว่าจะแถลงความคืบหน้านายทักษิณถูกกล่าวหาตามปอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองที่ห้องประชุมร้อยปีชั้นสี่สำนักงานอัยการสูงสุดรัชดา แล้วเขาก็ออกมาแถลงอัยการก็แถลงอย่างนี้นะคะโดยนายประยุทธ์เพชรคุณโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดแถลงเรื่องกรณีทักษิณที่ถูกกล่าวหาตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองบอกว่าวันนี้พนักงานสอบสวนนำตัวนายทักษิณส่งให้กับพนักงานอัยการสำนักงานคดีอาญาคดีนี้ทักษิณร้องขอความเป็นธรรมต่ออัยการสูงสุดอัยการสูงสุดพิจารณาหนังสือร้องขอความเป็นธรรมแล้วก็มีความเห็นว่า คดีมีประเด็นให้สอบสวนเพิ่มเติมตามหนังสือร้องขอความเป็นธรรมจึงมอบหมายให้พนักงานสอบสวนเพิ่มเติมแต่เนื่องจากคดียังสอบสวนไม่สิ้นกระแสความอัยการสูงสุดจึงยังไม่อาจลงความเห็นหรือมีคำสั่งทางคดีได้อัยการพิเศษฝ่ายสำนักงานคดีอาญาแปดอนุญาตให้ปล่อยตัวนายทักษิณชั่วคราวโดยวางหลักทรัพย์เป็นสมุดบัญชี ห้าแสน บาทนัดให้มาพบพนักงานอีกครั้งที่สำนักงานอัยการสูงสุดเวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบ เมษายนปีนี้เนื่องจากต้องสั่งสอบเพิ่มเติมให้สิ้นกระแสความและในวันที่ สิบ ที่นัดผู้ต้องหามาฟังคำสั่งคำสั่งจะออกมาสามแนวทาง หนึ่ง หากสอบสวนยังไม่ครบทำทำให้ยังลงความเห็นและคำสั่งไม่ได้ยืดต่อไป สอง หากครบถ้วนสิ้นกระแสความจะมีคำวินิจฉัยและมีคำสั่งเลย สาม หากไม่มีเหตุเปลี่ยนแปลงคำสั่งให้สั่งฟ้องไปตามคำสั่งเดิมแต่หากพยานหลักฐานดูแล้วไม่เป็นความผิดจะลงความเห็นสั่งไม่ฟ้องโดยคำสั่งพนักงานอัยการสูงสุดถือเป็นที่สุดสรุปข้อสามนั่นแหละวงข้อสามไป แล้วก็ปล่อยเขาไปซะเขามีทั้งเงินมีทั้งอำนาจเธอจะไปทำอะไรเขาล่ะ กลัวเขาเถอะฉันพูดตรงๆเลยเมื่อเช้าเนี่ยพี่พี่ออนไลน์นะมีคนถามว่าพี่ปอนเนี่ยนะพี่ปอนบอกไม่แล้ว
ครับ
ฉันหกสิบแล้ว ถ้าสมมติฉันตายเจ็ดสิบห้าฉันอยากใช้ชีวิตสิบห้าปีของฉันอย่างมีความสุขตามฐานานุรูปของฉัน บ้านเมืองมันจะเป็นอะไรมันจะพิพักพิพ่วนมันจะโกงกันอีกก็ช่างมันไปไรไอ้เราเงินเดือนไม่เยอะ
ครับ
เราจ่ายภาษีให้ตามที่เขาต้องการแล้วจะโกงภาษีแล้วไปเท่าไหร่ก็ช่างมันเถอะคนจ่ายภาษีเยอะแยะเขายังไม่อนาทรร้อนใจ เราก็เราของเราแค่นี้แล้วเราก็ทำงานของเราอีกไม่ช้าไม่นานปีนี้หกสิบเดี๋ยวเนี่ยวันนี้คุณกรณ์ก็หกสิบกรณ์จัดเตรียมนี้หกสิบมังกร
อ่าครับ รับหกร้อยบาทหมดกันทุกคน
รับหกร้อยบาทกันหมดคุณอภิสิทธิ์เดี๋ยวก็หกสิบตามมา
สิงหา
คุณอภิสิทธิ์สิงหา
ครับ
แล้วเดี๋ยวก็หกสิบมันตามมาหกสิบหกสิบหกสิบไล่หกสิบตามมาเราได้หกร้อยบาท
อืม ครับ อืม
เราก็ เอาตามนี้ไป พวกคุณก็อยู่กันไปคุณทำแบบนี้กันไงคนทำแบบนี้ได้น่ะมันต้องมีทั้งอำนาจเงินอำนาจรัฐที่มันซื้อคนได้ ซื้อผีให้โม่แป้งได้ซื้อปีศาจที่ไปตกลงกันที่สี่แยกแลกวิญญาณได้คนมันยอมแลกวิญญาณได้เพราะฉะนั้นทำอีลองอีหลอบนี้แล้วประเทศนี้มันอยู่ไม่ได้อยู่ไม่ดีอยู่ไม่เป็น ก็อยู่ไปวันๆเดี๋ยวดินกบหน้าเราไปเองอ่ะลูกหลานเราก็บอกลูกหลานแล้วว่าไปเปลี่ยนนามสกุลซะไปใช้กระเหว่าทองเหมือนแม่เธอเออแล้วเธอจะไปทำอะไรก็ไปทำมันจะได้เจริญก้าวหน้า
อืม
อืม ว่ามันบ้านเมืองเป็นแบบนี้นะคนชั่วได้ดีมีที่ไหน กลายว่าคนชั่วได้ดีมีถมไปอ่ะ นึกออกปะ แล้วคนมันเจ็บใจอ่ะมันเจ็บในซวงอ่ะ
อืม
เออแล้วมันจะพูดไงพูดไม่ออกเห็นออกมาแล้วคือมันไม่เนียนไงคือที่สำคัญคือถ้าเราเป็นทักษิณนะเราจะด่าโคตรพ่อโคตรแม่ไอกระบวนการทั้งกระบวนการที่ทำให้ทักษิณได้กลับจันทร์ส่องหล้าเลยนะ พวกมึงนี่โง่เง่าชิบหายกูรู้งี้กูจ้างอัญชลีเพราะอะไรวะหนึ่งแกเป็นคนป่วยนะแกอายุเจ็ดสิบสี่นะคนป่วยร้ายแรงที่ไหนนอนหนึ่งร้อยแปดสิบวันเหมือนจะติดเตียงแล้วย้อมผมดำขลับดำทุกเส้น
แล้วผมสั้น
ผมสั้นเป็นเงาวาววามเลย
อ่า เป๊ะเลยเหมือนวันแรกที่เข้าเลยอืม
แล้วแบบผมเนี่ยเหมือนกับแบบได้รับการแบบสระแล้วไดร์ใส่น้ำมันมาอย่างดีเลย
อืม
แล้วหน้าเนี่ยตึง เชียวเหมือนได้การดูแลอย่างดี
อาจจะทำหน้านิ่วคิ้วขมวดเล็กน้อยอ่า
ผิวเนี่ยดีเลยนะ
อ่าผิวดี
ขาเนี่ยดีไม่มีกำไรใส่
อ่า
slipping shoe แพงเลยนั่งบนรถ
อืมครับ
ใส่เสื้อแพงตัวตัวหลายหมื่นแล้วตอนกลับถึงบ้านแล้วใส่รองเท้าคู่หลายหมื่น
อืม อืม อืม
กางเกงขาสั้นและไอ้ปลอกคอเนี่ยใหม่เอี่ยมอ่องอรไทยเลย
อืม
ใหม่เอี่ยมกิ๊กเลยแล้วใส่ปลอกคอปุ๊บมันดันเอี้ยวคอได้ด้วยเว้ย
<laughs> เอี้ยวขวาได้อีก
ปล่อยใส่ปลอกคอแล้วเอี้ยวไม่ได้อีหนูไปบอกพ่อมึงด้วย
อ่า
เออแล้วไอ้แขนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแขนเดี๋ยวยกขึ้นเดี๋ยวไม่ยกขึ้นเดี๋ยวอะไรแขนเนี่ยเวลามันตึงเนี่ยไอเนี่ยไอไอที่ดึงไว้เนี่ยเขาอะไม่ให้มันลงไปอย่างนี้เพื่อที่จะไม่ให้เลือดมันไหลแล้วเดี๋ยวมันอักเสบก็วางไว้อย่างนี้
อ่า อ่า อืม อ่า
ทีนี้จะเจาะรูอันนี้เนี่ยนะเจาะสี่รูแล้วเนี่ยก็แสดงว่าหมอคนนี้ในนายแพทย์พล อ่าตำรวจโทคนนี้ไม่เก่งเจาะสี่รูแล้วไปต่อเส้นอันนี้ไม่เก่งไปหาคุณหมออีกคนหนึ่งที่โรงพยาบาลกรุงเทพมาเก่ง เออ
เจาะข้างขวาเปล่า
เจาะ
รายงานบอกขวาหรือซ้าย
ขวา ขวา
กลับไปดูรายงานเก่าก่อนนะ
หมออยู่โรงพยาบาลมาอักษรย่อสอเสือที่ไม่ใช่สมิติเวชเอาอย่างเงี้ย
อืม อ่าครับ
หมอมีชื่อต้นมาสอเสือ
โอ้
พลตำรวจโท เกษียณแล้วอยู่โรงพยาบาลตำรวจมาก่อนอืม
เสร็จแล้ว นายแพทย์สอเสือ
แต่แพทย์สอเสือ นี่มันเป็นอย่างเงี้ยโลกโลกเป็นอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
อืม
มันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเอาไงอ่ะอยู่กันไงอ่ะเนี่ย คือจริงๆแล้วถ้าแบบว่ามันหนักมากอย่างเงี้ยนะมันต้องเอนมาหรือถ้ามันหนักมากเนี่ยถ้าพ่อเราหนักมากเนี่ยเราจะไม่พ่อเรานั่งรถตู้เราต้องนั่ง ambulance มา
อืม
คือต้องแบบใส่แผ่นมาบล็อกมาอย่างดีแล้วเอาเข้ามานี่นั่งได้
เจ็บ อ่า
นั่งได้เลยสบายเลยเนี่ยรอง
ก่อนหน้านี้บอกว่าเจ็บเจ็บมากอ่า
รองเท้ารองเท้าคู่ที่สี่หมื่นห้า
ครับ
เสื้อนี่ตัวเป็นหมื่น
อืม
อ่าเจ็บมากนี่เจ็บมากนะ
เจ็บมากต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์ตลอดเวลา
เอี้ยวคอได้
ออกจากโรงพยาบาลตำรวจไปโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่ได้ ใช่ไหม
อืม
ต้องอยู่ที่นั่นต่อไป
เอาเปรียบนะเอาเปรียบคนอื่น
อ่า คำถามตามมาอีกนะว่าระหว่างที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยตกลงใครจ่ายสปสชจ่ายหรือว่าคุณทักษิณจ่ายเองหรือครอบครัวจ่ายให้
อืม อืม
หรือใช้ภาษีประชาชนจ่าย
ภาษีอีกแหละ
ทั้งหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยใช้ยากี่เข็ม ใช้น้ำเกลือกี่ขวดใช้พยาบาลกี่คนใช้เจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์กี่คนที่ต้องไปดูแลตลอดเวลา
อืม อยู่ห้องอะอยู่ห้องอะอยู่ห้องอืม
อ่าถ่ายรูปทุกๆสองชั่วโมงถ่ายรูปหนึ่งร้อยแปดสิบวันวันละยี่สิบรูป กี่รูปครับ สามสี่พันรูปนะครับ
ไม่เห็นเอาออกมาดูเลย
สี่พันรูปไม่มีสักรูปเลยในโรงพยาบาลให้เราดูเลยเหรอครับ
เออ
อาการเป็นยังไงในขณะนั้น อาการป่วยเจียนตายที่ว่าเนี่ย
แล้ว
คลองน้ำเกลือไหมหรือทำอะไรต่าง
แล้วเช้ามานะทีวีทุกช่องนะเขาก็ไม่ได้มาพูดอย่างเราอย่างนี้นะเขาก็รายงานเข้าไปหนึ่งสองสามสี่ห้าแจ็คหนอซาสี่อืมแล้วเดี๋ยวเธอดูนะ
ๆอืม กลับบ้านแล้วได้รับการต้อนรับอืม
เดี๋ยวเธอดูนะคนมันแปรพัก
ครับ
เดี๋ยวคนมันจะพลิกลิ้นแปรพักอืม
แปรพักคือ
ไปอยู่กับทักษิณ
อ๋อ
อืม
ครับ อืม
เดี๋ยวเธอดูนะเดี๋ยวเธอดู